พระมหาบุรุษต้องการสแสวงหาหนทางตรัสรู้จึงทรงทรมานตนเองตามคตินิยมของพวกนักบวชเป็นสามวาระวาระที่หนึ่งทรงใช้ฟันกดฟันใช้ลิ้นกดเพดานปากไว้นั่นจนเหงื่อไหลโสมได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสเหมือนมีผู้มาบีบคอไว้แน่นครั้นเห็นว่าไม่ใช่หนทางตรัสรู้ จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไปวาระที่สองทรงกลั้นลมหายใจเข้าออกให้เดินไม่สะดวกจนเกิดเสียงอู้ในช่องหูทั้งสอง ปวดพระศีลเสียดท้องและร้อนในพระวรากายอย่างยิ่งแม้จะทุกข์ทรมานอย่างหนักแต่พระองค์ก็ไม่ได้ย่อทอ้อครั้นเห็นว่านี่ก็ไม่ใช่หนทางตรัสรู้จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไปวาระที่สามทรงอดอาหารจนสู้ผอมเหี่ยวแห้งผิวพันธ์เศร้าหมอง กระดูกและเส้นเอ็นปรากฏที่พระวรกายมีพระกำลังถดถอยอิดโรยทนทุกทรมานอย่างแรงกล้าพอรูปพระวรกายก็มีเส้นพระโลมาติดมาด้วยเรากระทำทุกรากริยาทรมานร่างกายจนแม้ผู้อื่นก็ไม่สามารถทำได้ยิ่งกว่านี้แล้วเหตุใดจึงไม่บรรลุพระโพธิญาณ หรือว่าหนทางนี้จะไม่ใช่ทางตรัสรู้พระมหาบุรุษกำลังคลุ่นคิดวิตกถึงหนทางตรัสรู้เราจะช่วยยังไงดีนะอืมฮาต้องใช้วิธีนี้ เสียงพินนั้นสายหนึ่งขึงตึงไปพอดีดหน่อยก็ขาดสายหนึ่งหย่อนเกินไปพอดีดเสียงก็ไม่กังวานสายหนึ่งไม่ตึงไม่หย่อนพอปานกลางพอดีดก็บันเกิดเสียงไพเราะก้องกังวานโอ้การปฏิบัติตามทางสายกลางนั่นเองคือหนทางแห่งการตรัสรู้บรรลุพระโพธิญาณแต่ว่า สภาพร่างกายของเราในตอนนี้ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตตามทางสายกลางได้แนะ่เจ้าชายสิทธัตถะที่พวกเรายกย่องให้เป็นมหาบุรุษบำเพ็ญเพียรทรมานร่างกายมานานตั้งหกปี ยังไม่สามารถตรัสรู้ได้มาถึงตอนนี้ได้ละความเพียรสะละฮหันไปสวยพระกาหารอีกจะตรัสรู้ได้ยังไงนั่นนะสิท่านโกนทัญญะท่านอวุโสที่สุดในหมู่พวกเราเห็นสมควรว่าจะทำยังไงดีละ่ะถ้าเป็นอย่างนี้จะมาเฝ้าปริบัติก็ร้ายประโยชน์พวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ